หน่วยที่ 10 จริยธรรมทางการตลาดและความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาที่สำคัญนะคะ4เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกเป็นความหมายนะคะ ของจรรยาบรรณทางการตลาดเนาะเรื่องที่2เป็นปัญหาเฉพาะด้านจรรยาบรรณทางการตลาด เรื่องที่3เป็นประเด็นเพิ่มเติมต่างๆนะคะในด้าน จริยธรรมทางการตลาดและเรื่องที่4เป็นในเรื่องขององค์การการค้าโลกยุติธรรม นะคะซึ่งมีจุดประสงค์นะคะเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถบอกความหมายของจรรยาบรรณทางการตลาดให้ได้นะคะแล้วก็อธิบายปัญหาเฉพาะด้านประเด็นเพิ่มเติมต่างๆนะคะในด้านจริยธรรมทางการตลาดแล้วก็สุดท้ายคืออธิบายการดำเนินงานขององค์การการค้าโลกยุติธรรมให้ได้ เนาะ สำหรับหัวข้อแรกนะคะในเรื่องของจรรยาบรรณทางการตลาดเนาะ จรรยาบรรณทางการตลาดเนี่ยเป็นจริยธรรมนะคะที่ใช้กับหลักคุณธรรมที่อยู่เบื้องหลังการดำเนินงานแล้วก็กฎระเบียบด้านการตลาดต่างๆนะคะบางส่วนของจรรยาบรรณทางการตลาดเนาะอย่างเช่นจริยธรรมของการโฆษณา การประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะมันก็จะมีความคาบเกี่ยวกันกับจริยธรรมของสื่อด้วยนะคะ เนาะมันก็จะต้องดูในเรื่องของ มาตรฐานของความเป็นจริงใช่ไหมคะหรือว่าการสร้างความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างการโฆษณากับภาษาอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำให้ดูน่าตื่นเต้นเนาะแล้วก็ ต้องโปร่งใสชัดเจนใช่ไหมคะ การรับรองการสนับสนุนต่างๆนะคะแล้วก็ต้องตระหนักอย่างสำคัญเลยก็คือต้องตระหนักความเป็นส่วนตัวของผู้บริโภคเนาะเพราะว่ามันต้องให้พื้นที่กับผู้บริโภคนะคะควรสิ่งนี้มันจะต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลตลอดเวลาเลยนะคะในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของผู้บริโภคนะคะอันสุดท้ายก็คือ มาตรฐานและก็ข้อบังคับต่างๆของ ทางราชการ ของรัฐบาลใช่ไหมคะที่เขาออกมานะคะเราก็จะต้องปฏิบัติตามนะคะ หัวข้อต่อมานะคะปัญหาเฉพาะด้าน นะคะจรรยาบรรณทางการตลาดเนาะ ก็จะมี 5 อย่างด้วยกันนะคะเรามาดูอันแรกเนาะการวิจัยตลาด นะคะการวิจัยตลาดเนี่ยก็คือการรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคเนาะ แล้วก็ผู้แข่งขันด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ประสิทธิภาพของโปรแกรมการตลาดของเรานะคะเขาก็จะใช้การวิจัยตลาดนี่แหละเนาะมามีเป็นข้อมูลนะคะเพื่อใช้ในการตัดสินใจเนาะนะคะ เขาก็จะอ้างอิงตามวิธีการตอบสนองของตลาดนั่นเองนะคะเขาก็จะ นำไปสู่การสร้างความเข้าใจที่ดีในการปรับตัวให้เข้ากับการตลาดที่มันเปลี่ยนแปลง เนาะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะการวิจัยตลาดเนี่ยใช้เพื่อระบุว่าประชากร หรือกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนเนี่ยที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็จะพิจารณาจากอายุเพศ สถานที่รายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวแปรอื่นๆก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกมาใช้ในงานวิจัยนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นี่ก็จะทำให้บริษัทเนี่ยทราบข้อมูลทั้งในปัจจุบันแล้วก็สามารถ พยากรณ์นะคะเกี่ยวกับลูกค้า ได้ในอนาคตเนาะนำข้อมูลมาใช้ได้นะคะ ในเรื่องของการหาลูกค้าที่มีศักยภาพนั่นเองรวมถึงลูกค้าที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบในสินค้าของเราด้วยนะคะ ต่อมากลุ่มผู้รับสื่อนะคะ มันหมายถึงว่า มันไม่รวมลูกค้าที่มีศักยภาพจากตลาดเนาะแบบ มันจะเป็นลักษณะการตลาดแบบเลือกนะคะก็ถูกใช้เพื่อกีดกันความต้องการจากภาคตลาดที่เราไม่พึงประสงค์นั่นเองเนาะอันที่2คือกำหนดเป้าหมายผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะก็คือในกลุ่มของเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของการตลาดที่ไม่มีจรรยาบรรณเนาะเขาก็จะมุ่งเป้าไปที่ผู้สูงอายุนะคะอย่างเช่นการหลอกลวงในรูปแบบการซื้อสิทธิ์นะในการใช้อสังหาริมทรัพย์ในช่วงเวลาที่กำหนดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งการทำการตลาดกับกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมัน เขาค่อนข้างที่จะ เชื่อง่ายใช่ไหมคะ เนาะดังนั้นเราก็ต้อง มีความมีจรรยาบรรณสักนิดหนึ่งนะคะเวลาจะ หรือว่าเดี๋ยวนี้มีไงคะข่าวผู้สูงอายุโดนฉ้อโกงค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ เนาะ ต่อมานะคะกำหนดเป้าหมายกลุ่มเสี่ยงนะคะกลยุทธ์การกำหนดเป้าหมายทางการตลาดนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เนี่ย อาจจะทำให้เกิดอันตรายทางระบบเศรษฐกิจหรือว่าร่างกายแล้วก็จิตใจได้นะคะอันนี้ก็จะกลายเป็นประเด็นด้านการตลาดเนาะนะคะที่เขาพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีสิ่งพิมพ์ด้านการตลาดที่เน้นกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่มเด็กกับผู้สูงอายุใช่ไหมคะ อันต่อมาจรรยาบรรณในการกำหนดราคานะคะการกำหนดราคาพร้อมทั้งผลิตภัณฑ์สถานที่แล้วก็การส่งเสริมการขายต่างๆนี้เป็นหน้าที่4อย่างนะคะของการตลาดนั่นเองผู้ค้าปลีกผู้ผลิตนะคะจะต้องมีความมั่นใจ ว่ามีการกำหนดกลยุทธ์ด้านราคาที่เขาเรียกว่าเป็นธรรมแล้วนะคะ เพื่อสร้างรายได้โดยไม่ต้องหลอกลวง ผู้บริโภคหรือคู่แข่งขันใช่ไหมคะเราจะเห็นได้ชัดว่าคนที่ซื้อหรือคนที่ขายเนี่ยมีเป้าหมายที่มันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันหรือแตกต่างกันนั่นเองนะคะแล้วก็ รับรู้ผลลัพธ์ในกระบวนการแลกเปลี่ยนด้วยนะคะโดยปกติแล้วคนซื้อเนี่ยต้องการหาผลิตภัณฑ์ที่ราคาที่ดีที่สุดเนาะในขณะที่คนขายเขาก็เน้นการสร้างผลกำไรสูงสุดใช่ไหมคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการตรึงราคาใช่ไหมคะนี่ก็เป็นการรักษาระดับราคาไว้ระดับหนึ่งนะคะเขาก็จะมีการทำข้อตกลงกัน ระหว่างผู้ขายใช่ไหมคะที่แข่งขันกันแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะผิดกฎหมายในหลาย ๆ ประเทศ พอมีการตรึงราคาเกิดขึ้นใช่ไหมคะก็จะถูกกำหนดโดยภาคอุตสาหกรรม ลูกค้าจะต้องถูกบังคับให้ซื้อในราคาที่สูงเกินเพราะว่าไม่มีตัวเลือกแล้วอะนะคะมันสามารถซื้อได้ที่เดียวการตรึงราคาเนี่ยถือว่าผิดจรรยาบรรณนะคะแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเลยนะเพราะว่าเป็นการละเมิดกฎหมายที่กำหนดขึ้นนะคะโดยการแข่งขันระหว่างบริษัทที่ผลิตสินค้าจะทำให้ต้นทุนต่ำแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาที่เหมาะสม นะคะมันก็จะทำให้เกิดการแข่งขันทางการตลาดได้ใช่ไหมพอมีการตรึงราคาปุ๊บมันก็เหมือนเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ อันที่สองสงครามด้านราคาเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็จิตใจได้ผลกระทบได้ใช่ไหมคะผลกระทบต่อบุคคลได้ด้วยรายได้ของบริษัทอุตสาหกรรมภาพรวมได้เลยนะคะสงครามด้านราคาคือการกำจัดคู่แข่งขันออกจากตลาดนะคะ เพื่อที่จะสร้างอุปสรรคในการเข้าสู่ตลาดของคู่แข่งรายใหม่ๆด้วยนะคะแม้ว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคใช่ไหม แต่เพราะว่าจะได้รับ คนที่เข้ามารายใหม่ๆอาจจะเป็นคู่แข่งขันในราคาเราใช่ไหมคะทำให้ เราไม่สามารถขายในราคาที่สูงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าขายในราคาที่ต่ำ แต่ผู้บริโภคเป็นไงคะได้บริการที่ ไม่มีคุณภาพหรือคุณภาพน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในระยะยาวเนี่ยก็สามารถทำให้คู่แข่งขันเนี่ยออกจากธุรกิจไปได้เลยเนาะเพราะว่าผลกำไรมันน้อยใช่ไหมคะเพราะว่าเขาตัดราคาสงครามด้านราคาใช่ไหมคะ ทำให้ธุรกิจ อยู่รอดยากเนาะนะคะ ซึ่ง สงครามด้านราคาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นที่แบบว่า เป็นกลยุทธ์ที่แบบ ส่งผลต่อกำไรแล้วก็รายได้ในระยะยาวมากที่สุดนั่นเอง อันสุดท้ายนะคะเป็นการสมรู้ร่วมคิดในการกำหนดราคานั่นเองอันนี้ก็คือเกิดจากหลายๆบริษัทเนี่ยร่วมมือกันนะคะในการกำหนดราคาสินค้าและว่าบริการให้มันสูง นะคะเพราะว่าต้องการกำไรใช่ไหมคะ การตรึงราคาบางครั้งเขาก็เรียกว่าการสมรู้ร่วมคิดในการกำหนดราคาเหมือนกันนะคะมันจะคล้ายๆกันแต่นี้จะเน้นในการทำข้อตกลงหลายๆบริษัทแบบลับๆใช่ไหมคะเพื่อหลีกเลี่ยงการแข่งขัน ที่เป็นธรรมเนาะซึ่งตัวอย่างของการกำหนดราคาที่ไม่มีจรรยาบรรณก็คือการกำหนดราคาแบบเจาะตลาด การทำสงครามทางด้านราคา การกำหนดราคาแบบหลากหลายการแบ่งแยกราคาแล้วก็การทุ่มตลาดนะคะ อันต่อมาจริยธรรมในการโฆษณาและก็การส่งเสริมการขายนะคะ การโฆษณาก็คือการสื่อสารมวลชน และก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์หลักก็คือส่งมอบข้อมูล ให้ข้อมูล ทัศนคติ แล้วก็กระตุ้นให้กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มตลาดเป้าหมายเนี่ย เห็น เนาะ โดยทั่วไปแล้วการขายผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการเนี่ย การโฆษณาหรือว่าการประชาสัมพันธ์มันมีอิทธิพลอย่างมากใช่ไหมคะ กับผู้บริโภคเนาะ แล้วก็มีการกำหนดทัศนคติพฤติกรรม แล้วก็ลำดับความสำคัญต่างๆด้วยนะคะ บางคนก็เชื่อว่าโฆษณาเนี่ย มันเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันแต่ว่าบางอย่างถ้ามัน เกินไปมันก็จะถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณเนาะ อย่างเช่น การกระทำที่รุนแรงต่อสตรี การโฆษณากับเด็กใช่ไหมคะ การโฆษณาที่ทำให้เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็น นำไปสู่ การผิดจรรยาบรรณเนาะ หรือว่าการกระทำผิดในสังคมได้นะคะ อย่างเช่นการจับคู่ผลิตผู้หญิงกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใช่ไหม เหมือนว่าผู้หญิงเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของแม่บ้าน เหมือนคนต้องทำงานบ้านเป็นคนใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นสื่อได้นะว่าเป็นผู้หญิงแบบเป็นสัญลักษณ์ทางเพศใช่ไหมคะ แล้วอาจจะเปลี่ยนแบบ ได้เนาะ หัวข้อต่อมานะคะ ประเด็นเพิ่มเติมในด้านจริยธรรม นะคะ จรรยาบรรณด้านการตลาดนะมันก็จะคาบเกี่ยวกับ จริยธรรมด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาขยะต่างๆนะคะ ของบรรจุภัณฑ์เนาะนะคะ ความคิดเชิงจริยธรรมก็คือการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมมนุษย์ ในด้านความเหมาะสมแล้วก็ไม่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ที่มีต่อการสื่อสารเนาะ แล้วก็ ความสุภาพ ความไม่สุภาพ อะไรอย่างเงี้ย ผลของการกระทำในด้านต่างๆนั่นเองนะคะ ก็คือพูดง่ายก็คือจริยธรรมเนี่ยเป็นความแตกต่างระหว่างความถูกต้องแล้วก็ผิดนะคะ ธุรกิจหรือผู้ประกอบการบางที่เนาะเขาก็มีการแบบ มีตัวชี้วัดใช่ไหมคะ ในการที่จะใช้จริยธรรมเป็นตัวชี้วัดในการทำธุรกิจ อย่างเช่นผู้จัดการต้องการปลูกฝังพนักงาน หรือว่านักการตลาดเนี่ยให้มีความรับผิดชอบต่อ จริยธรรมในการทำการตลาดใช่ไหมคะ แล้วก็ภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ด้วยเนาะ ดังนั้นนักการตลาดก็จะต้องเข้าใจว่าจริยธรรมที่ไม่ดีคืออะไร อะไรคือการผิดจริยธรรมนะคะ แล้วก็การใช้จริยธรรมที่ดีในการรณรงค์ทางด้านการตลาดเป็นลักษณะไหน นะคะ เพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็กลุ่มลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ซึ่งการกำหนดแนวทางสำหรับการตลาดที่ดีนะคะ ก็จะต้องมีการปฏิบัติเวลาบริษัทเนี่ยเขามีการสร้างมาตรฐานจริยธรรมที่สูง เพื่อเข้าถึงตลาดใช่ไหม โดยมันจะใช้การมีส่วนร่วมในการตลาดเชิงจริยธรรมด้วยนะคะ การตลาดที่มีจริยธรรมแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับการตัดสินใจ แล้วก็ความพยายามทางด้านการตลาดทุกๆอย่างเลยนะคะ เพื่อที่จะมีจุดประสงค์ก็คือเพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าหรือความต้องการของลูกค้า ผู้จัดจำหน่ายก็ได้หรือว่าคู่ค้าทางธุรกิจได้หมดเลยนะคะ พฤติกรรมทางจริยธรรมเนี่ยมันจะต้องมีการเขาเรียกว่าบังคับใช้ก็ได้หรือว่ามีการให้ความสำคัญที่จะต้องปฏิบัติตลอดเวลาทั้งองค์กรนะคะ ซึ่งตัวนักการตลาดเนี่ยจะต้องรู้จักนะคะผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดความสงสัยต่อสาธารณชนด้วย ซึ่งความสงสัยเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มเนาะที่ มีการถกเถียงกันใช่ไหมคะในกลุ่มที่มีความสนใจนู่นนี่นั่นเนาะอย่างเช่นในอเมริกา นะคะเขาพกปืนไปได้เลย นะคะพกปืนไปได้ทุกที่เนาะหาซื้อปืนได้ง่ายเพราะว่าใช้ในการป้องกันตัวก็ได้ล่าสัตว์ก็ได้แต่อาวุธเหล่านี้เป็นไงคะ ทั่วโลกเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เนาะเพราะว่า ขายในราคาที่ค่อนไม่แพงอะค่ะถูกแล้วก็ง่ายต่อการซื้อมันอาจจะเป็น ใช้ในการก่ออาชญากรรมก็ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักการตลาดเนี่ยเขาก็ต้องสร้างแรงดึงดูดใจให้กับกลุ่มตลาดเป้าหมายกลุ่มนี้เนี่ย ด้วยการขายอาวุธปืนที่สามารถเข้าถึงง่ายในลักษณะ ที่ดูเหมือน ผิดจริยธรรมเพราะว่ามันราคาถูกใช่ไหมคะแล้วเป็นอาวุธที่แบบ ขายถูกต้องตามกฎหมายได้ด้วยอ่ะมันแล้วก็ราคาไม่แพงใช่ไหมคะมันย้อนแย้งกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้น ก็ต้องพูด ต้อง เน้นย้ำถึงความปลอดภัยของการป้องกันตัวเองการล่าสัตว์แล้วก็กฎหมายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้เกิดเป็นแบบจริยธรรมที่ดีได้คือย้ำเตือนผู้บริโภคหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่ซื้อนั่นเองนะคะต้องมีการใช้อย่างปลอดภัยเนาะนะคะแล้วก็คนที่ซื้อก็คือจะต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็วุฒิภาวะสูงพอสมควรอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากเนาะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ องค์การการค้าโลกยุติธรรมเนาะสำหรับองค์การนี้นะคะเขาเรียกว่าสมาคม Fair Trade นานาชาติเนาะ เริ่มต้นมาจากอันนี้ก่อนนะคะแล้วต่อมาเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นองค์การการค้าโลกยุติธรรม เนาะหรือ World Fair Trade Organization WFTO นะคะเขาก็จะมีภารกิจหลักในการที่จะสนับสนุนให้ผู้ผลิตเนี่ย มีการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองแล้วก็ชุมชนเนี่ยผ่านทางระบบนี้แหละการค้าที่เป็นธรรมนะคะ องค์การการค้าโลกยุติธรรมเนี่ยเป็นเครือข่ายนานาชาติเนาะขององค์กรสมาชิกหลากหลายองค์กรมากค่ะที่ ทำธุรกิจการค้า Fair Trade แล้วก็เป็นองค์กรที่ทำงานสนับสนุนทางด้าน Fair Trade เนาะเขามีสมาชิกมากนะประมาณ 500 องค์กรได้นะคะใน 75 ประเทศทั่วโลกเนาะซึ่งในปัจจุบันแล้วเนี่ย WFTO นะคะมีสมาชิกค่อนข้างเยอะเนาะนะคะแล้วก็มีแบบสามัญด้วยมีแบบสมทบด้วยนะคะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีสมาชิกของ WFTO เนี่ยอยู่ 5 องค์กรด้วยกันนะคะที่จะเอารูปมาให้ดูเนาะอันแรกบริษัทไทยคราฟต์แฟร์เทรดเนาะหารูปไม่ครบนะคะ อันที่ 2 บริษัทไทย <coughs> ไทเบิล คราฟนะคะแฟร์เทรดเนาะแล้วก็มีกรีเนทนะคะ เซียนา LLC แล้วก็เวฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัน ก็มี5เนาะ5องค์กรด้วยกันนะคะ ซึ่งสำนักงานเขาอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็มีกิจกรรมหลักขององค์กรก็คือการพัฒนาตลาดเพื่อการค้าอย่างเป็นธรรมนะคะแล้วก็มีการสร้างความเชื่อมั่นในการค้าที่เป็นธรรมด้วยเนาะมีการแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผยใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นธรรม นะคะ ให้โอกาสเครือข่ายที่เข้าร่วมในการนำเสนอความคิดเห็นแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในแต่ละภูมิภาคเนาะ ซึ่ง องค์การการค้าโลกยุติธรรมเขาก็จะมีหลักการนะคะทำงาน10หลักการ10อย่าง10หลักการด้วยกันเนาะที่ต้องปฏิบัติแล้วก็ยึดถือ อย่างแรกก็คือการสร้างโอกาสสำหรับผู้ผลิตที่ได้โอกาสทางเศรษฐกิจนะคะอันที่2ความโปร่งใสและความรับผิดชอบอันที่3แนวปฏิบัติทางการค้าที่เป็นธรรม อันที่4การชำระเงินด้วยราคาที่ยุติธรรมเนาะ สมเหตุสมผลใช่ไหมคะอันที่5ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีการใช้แรงงานเด็กหรือว่าแรงงานที่ถูกบังคับ อันที่6ความมุ่งมั่นในการไม่เลือกปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมทางเพศนะคะแล้วก็เสรีภาพในการสมาคมนั่นเอง อันที่7การดูแลสภาพการทำงานให้ดีความเป็นอยู่ที่ดีเนาะในการทำงานนะคะสภาพแวดล้อมการทำงานนั่นเอง อันที่8จัดเตรียม เสริมสร้างขีดความสามารถในด้านต่างๆนะคะอันที่9การส่งเสริมการค้าอย่างเป็นธรรมและอันที่10การเคารพต่อสิ่งแวดล้อม นะคะสำหรับอันนี้เป็นสรุปนะคะในบทที่10เนาะ เนื้อหาในหน่วยที่10จริยธรรมทางการตลาดและความรับผิดชอบต่อสังคมก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ